สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืนขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้ตอนไหนและที่ไหนบนโลกใบนี้ สำหรับวันนี้หัวข้อของเราเนี่ย ก็ต่อจากคราวที่แล้วที่เราคุยเรื่องสัญชาติ ครับ อันนี้เป็นเรื่องของ Second Residency หรือว่าถิ่นที่อยู่สำรองสำคัญไหม ตอบตรงนี้เลยว่าสำคัญแต่สำคัญยังไงเดี๋ยว เรามาดูกันซึ่ง จะต้องเริ่มจากที่ไปที่มาก่อน นะ เวลาที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเราเดินทางไปต่างประเทศ ก็ต้องมีวีซ่า นะวีซ่าก็คือเป็นเอกสารที่ประเทศปลายทางเนี่ยอนุมัติให้เรา สามารถอยู่ในประเทศนั้นได้ นะแต่ว่าอนุมัติให้อยู่เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าประเทศปลายทางนั้นอนุมัติแบบไหนนะครับ ก็จะมีอนุมัติแบบให้ไปท่องเที่ยวเฉยๆนะไปท่องเที่ยวเฉยๆก็คุณก็อาจจะเปิดบัญชีธนาคารไม่ได้ นะทำงานไม่ได้ นะครับ เป็นได้แค่นักท่องเที่ยวเฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าไปใน ฐานะนักท่องเที่ยวแล้วคุณไปทำงานก็ถือว่าผิดเงื่อนไขของวีซ่า ก็อาจจะโดนส่งกลับประเทศ ประเภทที่สองก็คือไปทำงานไปขอ work permit อันประเภทประเภทนี้ก็ต้องขอกับนายจ้างต้องมีนายจ้างนะครับ ประเภทที่สามก็อาจจะเป็นพิเศษหน่อยก็เป็นพวกการทูตหรือว่าเป็นราชการอะไรพวกนี้นะครับ เป็นคุณอาจจะเป็นทูตทหาร ไปอยู่ในสมมุติไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยคุณก็จะได้ วีซ่าประเภทอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คืออยู่อาศัยซึ่งวันนี้เราจะคุยในเรื่องของวีซ่าประเภทการอยู่อาศัย นะครับ อ่ะ วีซ่าประเภทอยู่อาศัยเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองประเภทประเภทแรกก็คือแบบชั่วคราว นะ temporary residency นะ ไอ้ temporary หรือว่า ที อาร์ เนี่ย มันเป็นวีซ่าชั่วคราว อยู่ได้สั้นๆก็ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งปีหรือสองปีก็จะต้องไปต่อวีซ่าใหม่ก็อาจจะต้องเสียเงินอีกรอบนึง กับอีกประเภทหนึ่งก็คือ permanent residency หรือว่าถาวรหรือเกือบถาวร คำว่าเกือบถาวรในที่นี้หมายถึงอะไร บางประเทศ ไม่ได้ให้วีซ่าแบบตลอดชีวิตอาจจะให้เป็น golden visa แล้วพอครบสมมุติครบสิบปีก็ต้องไปต่อใหม่ นะซึ่งผมขอจัดไว้ในประเภทนี้ด้วยเป็น permanent residency หรือว่า พี อาร์ ครับก็จะเป็นวีซ่าในระยะยาวแล้วก็ ไม่ได้บังคับต่อใหม่ นะ ทีนี้เรามาดูครับว่าวิธีการที่ให้ได้มาซึ่งสัญชาติที่สองเนี่ย มีวิธีไหนบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ เราต้องเข้าใจก่อนมันไม่ใช่ทุกประเทศที่เหมือนประเทศไทยที่ ไม่ยอมให้ชาวต่างชาติ ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ นะมันก็จะมีบางประเทศที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นพลเมืองชาตินั้นหรือว่าเป็นชาติอื่นเนี่ยคุณสามารถเอาเงินมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ นะซึ่งก็มีหลายประเทศนะครับที่ยอมให้ทำแบบนั้น แล้วผมก็ไม่ได้เห็นว่าราคาอสังหามันจะถีบตัวสูงขึ้นไปมากกว่าประเทศไทยเท่าไหร่เลยนะ ราคาพอๆกันเลย แต่ว่าการลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อให้ได้มาซึ่ง second residency เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมี limit อยู่ มีขั้นต่ำอยู่ว่าคุณต้องซื้อเท่าไหร่ นะ และถ้าคุณจะต้องเอาเงินไปทิ้งตรงนั้นผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควร แต่ถ้าคุณอยากจะย้ายที่ย้ายถิ่นที่อยู่ไปอยู่ประเทศนั้นจริงๆ แล้วก็ชอบบ้านหลังนั้นจริงๆอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะ แต่ว่าถ้าถ้าจะซื้อเพื่อให้ได้มาซึ่ง second residency ผมคิดว่ามันบางทีมันเปลืองเกินไป นะครับ อันดับที่สองก็คือพิสูจน์ให้ได้ว่ามีสินทรัพย์ จำนวน จำนวนหนึ่งแล้วกันเท่าที่เขากำหนด เช่น บางประเทศอาจจะบอกว่าคุณต้องมีเงินที่พิสูจน์ที่มาที่ไปได้อย่างน้อย ในบัญชีธนาคารสิบล้านอย่างเงี้ย นะครับสิบล้านบาทสมมตินะสามแสนเหรียญเนาะประมาณนั้น หรือบางประเทศอาจจะยี่สิบล้านบาทไหมบางประเทศอาจจะห้าสิบล้านบาทบางประเทศอาจจะร้อยล้านบาทอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปดีลกับประเทศไหน นะครับ วิธีที่สามก็คือคุณอาจจะตั้งบริษัท ตั้งบริษัทเอง ซึ่งวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายหน่อยนะ คำว่าตั้งบริษัทของผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเอากิจการไปลงทุนจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ตั้งบริษัทเนี่ยอาจจะหมายถึงแค่เป็น paper company นะเป็นบริษัทเปล่าๆเลย นะครับ แต่ตั้งไว้เพื่ออะไรเพื่อให้คุณเนี่ย สามารถที่จะมีสิทธิ์ตามที่เขากำหนด นะว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทคุณคุณเป็น investor คุณเป็นนักลงทุน เมื่อคุณเป็นนักลงทุนคุณก็ขอวีซ่าประเภทอาจจะเป็น investor visa นะซึ่งก็ อาจจะใช้เงินไม่ได้สูงอะไรมากนะ นะเพราะว่าเราไม่ได้เอาธุรกิจไปลงจริงๆนะครับ โอเคแล้วก็อันที่สี่ก็คือเป็นเงื่อนไขตามที่แต่ละประเทศกำหนดยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณ เป็น นักกีฬา นะครับเป็นนักกีฬา เขาอาจจะให้ Second Residency คุณฟรีๆเลยก็ได้แต่เขาอาจจะแลกกับว่าคุณมาแข่งกีฬาให้ประเทศเขาอะไรเงี้ย นะหรือคุณมี talent บางอย่างที่ประเทศเขาต้องการเขาก็อาจจะ offer ให้เป็น permanent residency หรือบางประเทศก็ให้เป็น ไม่ใช่ ให้เป็น citizenship ไปเลย นะครับ แล้วแต่เงื่อนไขแต่ละประเทศแต่ วิธีการที่ผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะมีถิ่นที่อยู่สำรองโดยเร็วๆเนี่ย นะไม่ต้อง ซึ่งไม่ใช่ work permit นะคนละอันกับ work permit นะครับเพราะ work permit คุณต้อง เอ่ออาศัยนายจ้างของคุณ นะครับอาศัยนายจ้างของคุณการตั้งบริษัทเองเนี่ยบางทีคุณตั้งเองปุ๊บเนี่ย คุณก็จ้างตัวเองนั่นแหละ นะครับเป็นกรรมการหรือว่าเป็นเป็น director นะแล้วก็จ่ายเงินเดือนให้ตัวเองวิธีนี้ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ Benefit ของการมี Second Residency คืออะไร อันดับแรกแน่นอนมันเพิ่มเสรีภาพในการเดินทางนะมีในในอดีตเนี่ยนะครับยกตัวอย่างไม่ต้องไกลเลย รัสเซียยูเครน คนที่มี Second Residency มีถิ่นที่อยู่สำรองที่เป็นชาวรัสเซีย คุณคงจำได้ว่าช่วงสงครามเนี่ยมีการ sanction เกิดขึ้นนะคนที่มีพาสปอร์ตรัสเซียนะครับมีแค่รัสเซียอย่างเดียวนะ คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาไม่มี Second Residency อย่างยกตัวอย่างเช่นในดูไบ ถ้าเขาเป็นรัสเซียแล้วเขามี residency ในดูไบนะถึงเวลาเขาก็สามารถที่จะ move ออกมาครับ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ โดยที่เขาไม่ต้องกังวลต่อว่าเขาต้องไปขอวีซ่าเรื่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะโดนส่งกลับประเทศก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะฮะแล้ววันนี้ผมจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ย อาจจะไม่ได้ไกล อาจจะไม่ได้ไกลจากเงื่อนไขนั้นเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้เราเห็นแล้ว chaos ที่เกิดขึ้นนะ chaos มันไม่จำเป็นต้องมาจากสงคราม มันอาจจะมาจากภัยพิบัติ มันอาจจะมาจากภัยธรรมชาติอย่างอื่นก็ได้ หรือภัยการเมืองก็ได้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะล่อแหลมพอสมควร เพราะฉะนั้นการมี residency สำรองเอาไว้อย่างน้อยหนึ่งที่นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นการกระจายความเสี่ยงได้ดีนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะเรามีเสรีภาพในการเดินทาง เราลดความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจนะพูดง่ายๆนะมีปัญหาปุ๊บคุณก็หิ้วกระเป๋าออกมา แล้วก็มีคือพูดง่ายคือคุณมีมีแผ่นดินให้คุณซุกหัวนอนแน่นอนนะมาพูดอย่างนี้แล้วกันครับ ถัดมาคือเรื่องโอกาสการลงทุนและก็สิทธิประโยชน์ทางภาษี มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายตัวที่คนไทยเข้าไม่ถึง แต่คุณบินลงใต้มาที่สิงคโปร์ ถ้าคุณมี residency ที่สิงคโปร์ คุณสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ดีมากกว่าเมืองไทยได้เยอะแยะเลยครับ ก็อันนี้ลองไปชั่งใจดูนะ อย่างยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะซื้อพันธบัตรของสิงคโปร์ได้ อย่างเงี้ย ซึ่งวิธีการซื้อก็อาจจะซื้อผ่านแอปธนาคารได้เลย ในขณะที่ถ้าคุณใช้แบงก์ไทยคุณจะซื้อได้ไหมครับเป็นพันธบัตรสิงคโปร์อะไรเงี้ยก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมี benefit ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สิทธิประโยชน์ทางภาษี ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้คนไทยหลายคนไปลงทุนในสหรัฐอเมริกา แต่ลงทุนผ่านดามแอปสีเขียวๆอ่ะที่เป็นของธนาคารเกียรตินาคินแน่นอนดามเนี่ยเขาต้องส่งข้อมูลคุณให้สรรพากรอยู่แล้ว ครับ แต่ถ้าคุณมี second residency ที่ประเทศอื่นนะ ยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยประเทศใกล้ๆบ้านเราก็สิงคโปร์นะคุณสามารถใช้ second residency อันนี้เพื่อไปลงทุนในต่างประเทศได้ แล้วเวลาเขา report กลับมาเขา report ในฐานะที่คุณมี residency ในสิงคโปร์เขาไม่ได้ report ในฐานะที่คุณเป็นพลเมืองไทยนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องกัน โอเคนะ ทีนี้ถ้าคุณ report ถูก report ในฐานะที่มี residency ในสิงคโปร์แปลว่าอะไรครับ คุณก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษีของสิงคโปร์ ไม่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษีของประเทศไทยถูกไหมเพราะคุณใช้ tax ไอ ดี คนละเลขกัน คุณใช้ tax ไอ ดี คนละเลขกัน อย่าลืมนะครับ tax ไอ ดี ของคนไทยก็คือเลขบัตรประชาชนนั่นแหละแต่เวลาคุณมี residency ที่อื่น คุณก็ต้องมีบัตรประชาชนของที่อื่นกันเรียกว่าเป็นคล้ายๆบัตรประชาชนเออผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าคล้ายๆบัตรประชาชน มันจะมีมันจะมีเลขประจำตัวคุณเหมือนกัน ซึ่งเลขนั่นแหละก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีครับเวลาที่เรามี residency ที่อื่นก็จะเป็นเลขเลขผู้เสียภาษีที่อื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยครับถัดมาก็คืออ่าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้แล้วแต่คนจะเลือกนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยอยู่ไทยคุณภาพชีวิตดีอยู่แล้วนะแต่บางคนไม่ชอบอาจจะไม่ชอบเรื่องความวุ่นวายเรื่องอะไรอย่างนี้ก็อาจจะ move มาต่างประเทศครับก็เราก็มีโอกาสที่จะขอ citizen ได้ในอนาคต แต่ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะมีช่องทางนี้นะครับ ไม่ใช่ทุกประเทศ ยกตัวอย่างเช่นดูไบนะครับ United Arab Emirates เนี่ย คุณได้ต่อให้คุณได้ Golden Visa นะเขาให้คุณ Golden Visa เป็นสิบปีเลยแต่คุณไม่สามารถที่จะ apply เป็น citizen citizenship ได้โดยอัตโนมัติ คุณจะต้องได้รับการ approve จากรัฐบาล ยู เอ อี ก่อนว่าคุณมีคุณสมบัติเพียงพอนะซึ่งยกตัวอย่างคนที่ได้รับสัญชาติ ยู เอ อี ก็เช่นพาเวลดูรอฟเจ้าของ Telegram นะครับเควินโอเรลลี่ก็ถ้าคุณดู Shark Tank ก็คือเขาเป็น Shark ในรายการ Shark Tank ที่อเมริกานะครับ ก็จะเป็นคนระดับนั้นนะที่ที่ได้สัญชาติ ยู เอ อี นะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่ามี Golden Visa แล้วจะได้สัญชาติ ยู เอ อี ภายใน สิบ ปีอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นเคสยกเว้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกประเทศอ่าแล้วก็ถือครองสินทรัพย์ต่างประเทศได้สะดวกก็อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับเรื่องพันธบัตรเรื่องอะไรพวกนี้นะหรือว่าคุณอาจจะไปซื้อบ้านซื้ออะไรเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่แต่ผมไม่แนะนำอย่างที่ผมบอกครับโอเคนะครับ ก็ การที่จะมีสัญชาติที่สองหรือถิ่นที่อยู่สำรองเนี่ย ต้องอาศัยการวางแผน อย่างรัดกุมรอบคอบ นะแต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกันบางคนอาจจะต้องการเพราะว่าอยากให้ลูกไปเรียน อยากให้ลูกไปเรียนอยากให้ หรือบางคนอาจจะอยากกระจายความเสี่ยงเฉยๆอันนี้แล้วแต่คนว่าต้องการแบบไหน นะครับงบประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็ มันก็ขึ้นกับคนอีกว่าต้องการแบบไหนประเภทไหนซึ่งเดี๋ยว ผมก็อาจจะหาโอกาสมาทำ คลิปให้ว่าเฮ้ยเรา มีความรู้อะไรเดี๋ยวผมจะไปรีเสิร์ชมาให้ไปค้นคว้ามาให้แล้วก็ จะเอามาพูดให้เพื่อนๆฟัง นะครับ เอ่อ ก็ ฝากช่องเราไว้ด้วย Phantom Privacy นะครับก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ครับเพราะผมคิดว่าข้อมูลนี้ผมอยากเห็นคนไทย นะส่งออกความมั่งคั่งของตัวเองออกกระจายไปสู่ทั้งโลก ครับผมไม่อยากเห็น เศรษฐีเวียดนามนะ ผมไม่อยากเห็นเศรษฐีอินเดีย มาประกอบธุรกิจในดูไบ นะ ผมอยากเห็นคนไทยอ่ะมาเป็นเจ้าของบ้าง นะผมอยากเห็นคนไทยออก ขยายกิจการตัวเองออกมาบ้างซึ่ง มันก็ต้องเริ่มจากคุณมีความมั่งคั่งแล้วก็วางแผนเรื่องพวกนี้ให้ดี โอเคนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ใครมีปัญหาสงสัย อยากจะรู้อะไรก็ถามใน inbox ในเพจได้ครับก็มี ผมจะทิ้งลิงก์ใน Facebook เอาไว้แล้วก็ ไปติดตามตรงนั้นหรือใน Nostr นะครับก็ใครเล่น Nostr อยู่ไปอยู่ในทุ่งม่วงก็ มาคุยกันได้ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมตากแดดสามสิบนาทีนะ grounding สามสิบนาทีทุกวัน นะเพื่อสุขภาพ ที่ดีนะครับแล้วก็กินอาหารที่ดีมีประโยชน์จะได้ ไม่ต้องเสียเงินไปกับการรักษาพยาบาลที่แพงจนเกินเหตุ นะ รักษาตัวเอง นะครับและใช้เงินให้ถูกต้อง นะแล้วก็อย่าลืมวางแผนอนาคตตัวเองด้วยการซื้อประกัน ชีวิต ความหมายผมไม่ใช่ประกันที่คุณไปซื้อนะครับความหมายผมคือ สัญชาติและถิ่นที่อยู่สำรองนั่นแหละคือประกันชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะ มันช่วยกระจายความเสี่ยงจากเหตุการณ์ความไม่แน่นอนในอนาคต ไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ